สวัสดีครับ เรามาเที่ยวทะเลอีกแล้วครับวันนี้ที่ไหนเขาว่ากันนะครับนี่มีมานั่งสวยๆ ให้นั่งชมวิวนะครับริมทะเลนะครับโอ้ สุดยอดมากเลย บรรยากาศแบบบ้านๆริมทะเลนะครับนี่ โอ้โหท้องฟ้าสวยงามมากครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ5 โมงกว่านะครับนี่บรรยากาศริมทะเลเป็นแบบนี้เลยนะครับ มุมนู้นก็จะมีเด็กๆเล่นน้ำทะเลนู่นไกลนู่นเลยนะครับ นู่นเลยนะครับโอ้ นี่สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้วิวสวยมากครับวิวสวยมากเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่เป็นหมู่บ้าน ริมทะเลนะครับ ที่ไหนสักแห่งในอำเภอตากใบครับ โอ้ ด้านบนนี้ก็ สนามฟุตบอลนะครับให้เด็กๆได้เล่นบอลกันนะครับยามเย็นนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับงานนี้ สนุกนะครับสนุกมากเลยนะครับ นี่เด็กๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านริม ชายทะเลก็จะประมาณนี้ครับจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับ โอ้ ถ้าเรามองไกลๆนะครับนี่จะเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์มาจอด จำนวนหลายคันอยู่นะครับ นี่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ชอบ ชายหาดนะครับนี่ในนราธิวาสนี่มีเยอะนะครับมีเยอะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับวิวสวยมากครับวิว ครับสวยมากเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลย นี่ ฝั่งนี้ก็มีครับเราอยู่ไกลๆพอนะไม่ต้องเข้าไปใกล้นะครับ นี่ครับ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับหมู่บ้านอะไรเอ่ยเดี๋ยวไปดูป้ายเอาเองนะครับเดี๋ยวไปดูป้ายนะครับ นี่ โอเคนะครับ โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยครับสวยมากเลยนะครับช่อง Saifuddin 7199 Family นะครับ เรามีความภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอบรรยากาศดีๆให้กับพวกเราได้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับในอนาคตนะครับเราก็จะนำเสนอให้ท่านได้ชมอีกนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ว่ามันมีความสวยงามแบบธรรมชาตินะครับ นี่สุดยอดมากเลยนะครับนี่ดูบรรยากาศนะครับสวยงามมากนะครับอย่างฝั่งนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เด็กๆเข้ามา เล่นน้ำนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้นี่โชคดีมากเลยนะครับนี่น้องน่ารักมาก นี่ แม่ยิ้มก็สวยนะครับยิ้มก็สวย โอเคนะครับนี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่อยู่ ชายทะเลนะครับ ของอำเภอตากใบนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยนะครับบรรยากาศสวยมากครับวันนี้ โอเคนะครับสวัสดีครับ